เออเช้าแล้ว เช้าแล้วเอาหมอนไปเก็บด้วยนะ แต่เราหยิบผ้าไปซักก่อน เธอซักผ้าอยู่เธอไม่ได้ซักผ้าหรอ
ไม่
โอเคงั้นใส่ตะกร้าไว้ งั้นเดี๋ยวเราขออาบน้ำกันนะ
ไม่อาบนะเพื่อน
ทำไมล่ะ
เราไม่ค่อยอยากอาบ แต่ว่าอาบก็ได้
โอเค สบายมากอาบน้ำสบายมาก
งั้นอาบสักนิดนึง
แล้วก็แปรงฟัน
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราใส่ชุดนักเรียนด้วยนะช่วงนี้หนาวเธอไม่ใส่เสื้อกันหนาวหรอ
นี่เรามีเสื้อกันหนาวมาแล้วนะ
แขนยาวไปด้วย
แปรงฟันหน่อย
เธอมีกระเป๋ามาเปล่ากระเป๋าไปโรงเรียนอ่ะ
มี
ถ้าไม่มียืมเราได้นะ
โหยไม่อยากให้หรอก เครื่องดูดฝุ่นเธอเนี่ยดังเหมือนกันนะ
ฉันเตรียม
เมา
กระเป๋าก่อนนะเอ้ยขอโทษขอโทษ โอเคเอา iPad แท็บเล็ต
เอาขอยืมสมุด ได้ไหมอ่ะ
ได้เอาสมุดไปเลยอันนี้กระเป๋าฉัน
ไม่เป็นไรเราไม่เอาหรอกเราลืมไว้ที่ ห้องนะห้องเราอะ ไปโรงเรียนกัน
ไปขึ้นรถก่อนขึ้นรถไฟใต้ดิน รถอยู่ตรงไหนอะ
รถบัสจะมาแล้ว
เราไบอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยเราไบอะ เอากระเป๋าแล้วล่ะ
พี่เลี้ยงไม่จะซื้อ
บิงไม่ลืมเอากระเป๋ามารอแบ็กก่อนได้ไหม
ได้
เพื่อนเรากันนะ
โอเคโอเค
เอากระเป๋าก่อน อ้าวรถตู้หาย
พี่ไปก็กด
เฮ้ย
ฮะอ๋อเพราะ แล้วมันออก
อ้าวบิงไปเข้ามาแล้ว
เอ้า
ไปเข้ามาสิ มันเช้าแล้วเนี่ย ไปเพื่อนนั่งกันนั่งที่เดิมที่ประจำเรา
เขาว่ามีเด็กใหม่อ่ะมาเป็นเด็กเส้นด้วย
จริงเหรอ
จริงอ่ะ
ใหม่ห้องไหนอ่ะ
ห้องเรานี่แหละ
ชื่ออะไรเธอยืมลัง
ชอบแกล้งเพื่อนมากเลยแต่ว่าเราก็ไม่รู้นะเดี๋ยว แคนดี้มาบอกเราน่ะ
โกอามานี่อามาเช็คอามานะ ฟีเซฟ
สวัสดีค่ะคุณลุง
เอาบิงผิดตัว
ล็อกเกอร์เรา อันนี้ล็อกเกอร์หนูนะเนี่ย
อันนี้ล็อกอันไหนล็อกเวอร์บิง
ที่ไว้เอาของออกอยู่เนี่ยขอโทษ
งั้นอันนี้ก็ล็อกเกอร์ไบสินะลงไป ศิลปะไปแค่กระเป๋าดินสอกับ iPad เราเข้าห้องก่อนนะ
เราไม่มี iPad เหรอเธอ เฮ้ยห้องผิดแล้วนะมันโดนตี นี่เราจะทำอะไรให้ดู นี่เธอดูนะ เดี๋ยวเราจะวาดภาพออกมาให้ดูนี่เป็นไงสวยไหม
ก็สวยอยู่แหละ แต่ฉัน ขอวางของก่อน เราก็นึกว่าครูเขาให้จดอะไรไง บางครั้งครูเขาก็ให้จดไงล่ะ ไม่รู้หรอ
เธอวาดเป็นไหมเธอ ได้ไหม วาดวัวดีกว่า ว้าวนี่วัวเรา สวยไหมล่ะ
ทิ้ง
ต่อไปก็ ลูก พี่ไรต้องมายืนตรงนี้ก่อนนี่เลือกกันไหนก็ได้
เราอยากว่า
รอแป๊บนึงนี่ ดูสิสวยไหม เธอครูบอกว่าให้เอาอันนี้มาให้เธอน่ะผอ.เนี่ย
หรอ
อือฮึ
เฮ้ย โอเคงั้นเดี๋ยวฉัน ไปเก็บที่ล็อกเกอร์ก่อน
นักเกอร์ฟ้าของเรา
ต่อไปคาบคณิตแล้วก็ เอา iPad ไปกับที่จดโน้ตแล้วก็ปากกา1แท่ง
เพื่อนฝากหยิบปากกามาให้เราด้วยนะโอเค เพื่อนลืมปากกาเหรอ
ใช่
สวัสดีครับคุณครู
โอ้จัง
มาสายจริงๆเลยนะ
ผมมาสายตรงไหนครับ ผมไม่เห็นจุดสายเลย สายตรงไหน ครูมาสายกว่าอีก ง่วงจังเลย นี่ที่ฉันนะ จะมาแย่งที่ฉันได้ยังไงเล่า นี่มันที่ของฉันนะ เธอจะมาแย่งได้ไงเล่า หน่อยเนี่ย คราวหน้านี่เจอดีแน่อ้าวพี่หลังห้องนามาตอบคำถามให้น้องฟังหน่อยอ๋อได้ค่ะ เพื่อนไปเร็ว อ้าวน้องๆฟังนะ ปฏิกิริยาที่ภูเขาไฟจะระเบิดได้เนี่ย ภูเขาไฟอ่ะ จะค่อยๆเก็บมาตรงนี้เก็บมาเรื่อยๆ พอมัน เริ่มอัดแน่นมันก็จะระเบิดปะทุขึ้นมาบนนี้ เนี่ยทุกคนมันจะเป็น ปฏิกิริยาแบบนี้เลย ก็คืออย่างแรกเนี่ย ลาวามันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วภูเขาไฟก็จะเป็นอย่างนี้นะ
นี่
ตรงนี้ก็จะมีช่องทาง
นะ
แล้ว
ใครไม่เข้าใจ
พอมันอัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ อัดแน่นนะคะ อัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะปะทุออกมาได้เลย แล้วการปะทุเนี่ยอันตรายหน่อยนะ
ใช่
แล้วมันก็จะเป็นความร้อนด้วยนะทุกคน
หนูอ่ะก็มาไวๆหน่อยนะอย่ามาสาย
ปากดีนะ ฉันเนี่ยต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดให้ได้ เสียงอะเพื่อนได้ยินเสียงอะไรแว่วๆไหม
ได้ยินอยู่นะเสียงแบบเหมือนใครมันเหมือนใคร ครูคะมีอะไร มาถามอีกบอกหนูได้นะคะ
ครูคะขอคุยโทรศัพท์แป๊บนึงนะคะพอดีพ่อกับแม่โทรมา
เพื่อนเราเขานั่ง
อ๋อค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เราจะนั่ง
ได้ค่ะได้ค่ะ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  คุณครูคะ พอดีวันนี้พ่อแม่หนูจะมารับไฟหน่อยพ่ออ๋อไม่มีอะไรค่ะ
อะไรเหรอ อะไรเหรอจ๊ะ
เพื่อน จบวิชาแล้วกริ๊ง ช็อก
ไปกินข้าวดีกว่าวันี่นี้กินอะไรเนาะ
เอาอะไรมาเน ย กินช็อกโกมินโตยูริโมอานันตะไหม
กินอะไรอ่ะกินไม่รู้กินไม่รู้เนี่ย
ก็ช็อกโกมินโตยูริโมอานาตาตา
กิ นไม่รู้เนี่ยเขาเขียนว่ากินไม่รู้ กินน้ำวันนี้ดีกว่า โอเค ถาดหนึ่ง ส้อม ก็ช้อน
ค่ะ ส้ม ก็ช้อน จาน
ซอสอะไรดีนะ เอาเป็นมะเขือเทศก็แล้วกันเนาะ โอเค นั่งตรงไหนดีนะตรงนี้นี่แหละ
เพื่อนออกไป
โอ้ย
กินสปาเกตตี้ใส่ซอสมะเขือเทศ
อ้าว อร่อยจังเลย
ฮะ
หนูไปเอาเล็กเส้นมาก่อนนะ โอ้ยกินพาสต้าอีกแล้ว
โอเค อร่อย
ว้าวไม่อยากกินเลย
อ่ะ อร่อยอ่ะ โอเคไปล้างจานดีกว่าไปล้าง